สิ่งที่เจ้าถืออยู่ในมือมันเป็นแค่ระเบิดดอกไม้ไฟธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เมื่อคืนเจ้าทำสำรองไว้แค่2ชุดเท่านั้น มันไม่สามารถทำลายหรือเจาะทะลุการป้องกันของเจ้าล็อกได้ด้วยซ้ำ เจ้าแน่ใจเหรอว่ามันจะสามารถทำให้ข้าตายไปพร้อมกับเจ้าได้นะ เจ้าเด็กนี่น่าสนใจจริงๆ ควรไปอยู่ที่ภูเขาราชาของข้า เห็นได้ชัดว่าเจ้ากลัวตาย แต่เจ้าก็ยังทำตัวเป็นคนดีและเที่ยงธรรม ข้าจะพูดกับเจ้ายังไงดีนะ ข้าต้องทำให้เขาอยากเข้าร่วมด้วยความเต็มใจ ในฐานะราชาแห่งภูเขา ข้าจะต้องหนักแน่นกว่านี้ นายท่านได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะขอรับ ข้ารู้ว่าข้าไม่สามารถเอาชนะหรือหนีท่านไปได้ แต่เจ้าสิ่งนี้มันอันตรายเกินไป เราไม่ควรทำมันต่อนะขอรับ นี่กลัวจนร้องไห้เลยเหรอ ในฐานะนักสร้างระเบิด ข้าทำได้เพียงอาวุธลับธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หากระเบิดดอกไม้ไฟรูปแบบปรับปรุงของข้าแพร่กระจายออกไปแล้วก็ ข้าจะต้องเสียชื่อเสียงและขายขี้หน้าไปอีกหลายพันปีแน่ๆเลย ข้ายังเป็นแค่เด็กอยู่เลย อย่ามายุ่งกับข้าเลยนะขอรับ จิที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ระเบิดแบบไหนถือเป็นระเบิดที่อันตรายที่สุดกัน เจ้าคงไม่ได้เห็นกระสุนปืนใหญ่ ขีปนาวุธ ระเบิดปรมาณู ระเบิดนิวเคลียร์ และระเบิดไฮโดรเจนที่ก้าวหน้าไปมากกว่านี้อีกแล้วละ ระเบิดปรมาณู ระเบิดนิวเคลียร์งั้นหรือ จะอธิบายยังไงดีล่ะ มันมีขนาดเล็กมาก และอาจจะมีขนาดใหญ่ประมาณนี้ ถ้าข้าโยนมันเข้าไปในเมืองที่มีประชากรหลายสิบล้านคน ปัง ประชากรพวกนั้นก็จะตายกันหมดไม่เหลือซาก นี่ท่านเป็นปีศาจหรือไง เรื่องแบบนั้นมันพูดออกมาได้ง่ายๆขนาดนั้นเลยงั้นหรือ ถ้าข้าไม่สามารถฆ่าท่านได้ งั้นข้าก็ขอตายดีกว่า เฮ้ย ให้ตายเถอะ นี่เจ้าอยากจะเป็นฮีโร่ผู้พลีชีพตัวเองจริงๆงั้นเหรอ มันเป็นเพียงแค่ประทัดเล็กๆเท่านั้น ระเบิดดอกไม้ไฟธรรมดาธรรมดา มันสามารถใช้เป็นเพียงแค่ดอกไม้ไฟเท่านั้นแหละ บรรพบุรุษของข้า ข้าเสียใจยิ่งนัก หลี่หยุนเฟยผู้นี้เป็นผู้สืบทอดที่ไม่คู่ควรและไม่กลัวความตาย แต่หากข้าต้องเผชิญหน้ากับราชาปีศาจผู้ร้ายกาจ ข้าก็ไม่สามารถวิ่งหนีหรือตายได้จริงๆ ดูมันทำ ดูมันทำ แน่นอนว่าเจ้าสามารถใช้พลังฉีเพื่อระเบิดโดยตรง แต่ถ้าต้องจุดชนวนเจ้าก็กลัวตายอยู่ดี มีอะไรผิดปกติกับดาบหรือเปล่า ท่านหมายถึงอะไรขอรับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธธรรมดาหรืออาวุธลับ ไม่มีความแตกต่างระหว่างความดีและความชั่วในตัวของมันเอง เพียงแต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่ใช้มันใช้มันอย่างไร ที่ท่านกล่าวมาก็มีเหตุผล ถ้าอย่างนั้นท่านบอกข้าหน่อยสิว่าท่านต้องการใช้สิ่งนี้กับใครกัน ลองตามน้ำเขาดูไปก่อนแล้วค่อยหาโอกาสหนีดีไหมนะ แต่ข้าก็อาจจะถูกจับได้ในทันทีเพราะเขาเร็วมาก ข้าต้องการระเบิดดอกไม้ไฟรูปแบบปรับปรุงประมาณ50ชุดเพราะข้าต้องใช้มันไปจัดการกับกลุ่มปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ กลุ่มของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้งั้นเหรอ นายท่าน นี่ท่านสร้างศัตรูที่ร้ายกาจไว้มากมายขนาดไหนกัน เป็นไปได้ไหมที่จะมีปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้50คนในคฤหาสน์ของนายพลงั้นเหรอ ปรมาจารย์เหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาจากดอกไม้นรกหากมีระเบิดดอกไม้ไฟรูปแบบปรับปรุงมากเพียงพอข้าจะสามารถสังหารพวกมันได้อย่างแน่นอน นายท่านกลุ่มทะเลเลือดที่ชั่วร้ายในตำนานนั่นน่ะเหรอทำไมท่านถึงไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมันได้กันล่ะท่านไม่มีอะไรทำงั้นเหรอข้าสามารถช่วยท่านได้แต่ข้าไม่ขอมีส่วนร่วมในการต่อสู้นะมันอันตรายมากเกินไปขอรับ ข้าขอดูพฤติกรรมของเจ้าเด็กนี่ไปก่อนดีกว่าข้าชักจะไม่แน่ใจแล้วสิ พวกมันกำลังซุ่มโจมตีเจ้าหญิงคนที่สามในภูเขารั่วหยุนและพวกเขาอาจจะมาถึงภายใน2 วันครึ่งนี้พี่ชายของข้าเป็นผู้ติดตามเจ้าหญิงคนที่สามและข้ามาที่นี่เพื่อช่วยพวกเขายังไงล่ะ นายท่านไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะขอรับข้าเข้าใจทุกอย่างแล้วท่านกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเหล่าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้มากมายในกลุ่มทะเลเลือดข้าคนนี้จะช่วยท่านเองขอรับ ได้โปรดเรียกข้าว่าองครักษ์ตัวน้อยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยขอรับ <laughs> ที่เจ้าเห็นด้วยกับข้าเพราะเจ้าได้ยินว่าข้าต้องการที่จะมาช่วยเหลือเจ้าหญิงคนที่สามงั้นเหรอ ว่าแต่เจ้าเถอะเจ้ารู้จักเจ้าหญิงคนที่สามได้ยังไง ล่าสุดมีข่าวลือว่าเจ้าหญิงคนที่สามกำลังจะกลับคืนสู่ราชวงศ์และนางยังเป็นโสดอยู่ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากเจ้าชายคนโตพิการและเจ้าชายคนที่สองเสียสติและหายตัวไปจึงมีแนวโน้มมากทีเดียวที่เจ้าหญิงคนที่สามจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ นี่อย่าบอกนะว่าเจ้าวางแผนที่จะได้แต่งงานกับนางนะ ช่างเถอะตราบใดที่เจ้ามีความสุขนะแต่ตอนนี้เจ้าช่วยข้าทำระเบิดดอกไม้ไฟรูปแบบปรับปรุงให้สำเร็จก่อนเถอะแต่เจ้าหญิงไม่ได้บอกว่านางมีคนในใจอยู่แล้วเหรอข้าควรบอกเจ้าเด็กนี่ดีไหมนะ ทำไมนายท่านถึงคิดแบบนั้นไม่สนใจเจ้าหญิงคนที่สามงั้นเหรอ ลืมมันไปเถอะรอจนกว่าเขาจะทำระเบิดสายฟ้าเสร็จก่อนดีกว่าเขาช่างไร้เดียงสาจริงๆข้าทนตีเขาไม่ได้เลย ข้ายังมีคำถามอีกข้อหนึ่งขอรับ ว่ามาสิ ข้ามีวัสดุไม่เพียงพอแต่ข้าสามารถขุดดินประสิวและกำมะถันได้และก็ยังสามารถทำฐานได้อีกด้วยข้าสามารถรวบรวมชิ้นส่วนได้50ชิ้นในเวลา2 วันแต่แก่นแท้ของสัตว์วิญญาณแห่งไฟ เดี๋ยวข้าจัดการเอง กระเป๋าของเจ้าเด็กนี่มีครบทุกอย่างเหมือนกระเป๋าเป้ในระบบของข้าเลยแฮะ ตอนบ่าย นายท่านได้ของมาหรือไม่ขอรับ ไม่ข้าเจอแค่2 ตัวในช่วงบ่ายมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เหลืออีกแค่ประมาณ2 วันเท่านั้นมันสายเกินไปแล้ว ข้าทำอะไรไม่ได้หรอกนายท่านข้าไม่เก่งเรื่องการต่อสู้เลยไม่สามารถช่วยท่านได้ข้ารู้แค่เพียงว่าสัตว์วิญญาณแห่งไฟชอบไปยังสถานที่ที่แดดจัดและแห้งแล้งและชอบกินพริกป่าและผลไม้รสเผ็ดขอรับ พริกป่างั้นเหรอพวกมันชอบกินเผ็ดใช่ไหมขอรับ พอมีวิธีอยู่นะ นายท่านนี่มันเรียกว่าหม้อไฟเหรอขอรับเหม็นจนหายใจไม่ออกเลยแต่ก็น่ากินสุดๆไปเลยขอรับรอก่อนนะข้าจะเลี้ยงหม้อไฟเจ้าในรสชาติต้นตำรับเลยหลังจากภารกิจนี้สำเร็จแล้วขอรับ มาแล้วมาแล้ว สังหาร นายท่านมีพลังไม่จำกัดเข้ามาเลย เรียก666ขอรับแต่นายท่าน666มันคืออะไรเหรอขอรับเจ้าเพียงแค่พูดว่า666ก็พอ2 วันต่อมา เจ้าหญิงเดี๋ยวก่อนขอรับ ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะคอยระวังหลังให้กันด้วยอีก100 ไมล์ไปทางทิศตะวันออกเราจะเจอกองกำลังรักษาการในท้องถิ่นได้ดังนั้นพวกที่ไล่ตามเราจากด้านหลังจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ข้าทนได้และหวังว่าเราจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นายท่านดูตรงนั้นสิขอรับฝูงนกที่ตื่นตกใจเยอะมากเลย มากันแล้วสินะเตรียมพร้อมลุยกันได้เลย